เวลาชีวิตของพวกเราเจอปัญหาหรือเจอวิกฤต มันจะค่อนข้างที่จะมีเหตุการณ์ที่ซ้ำเติมพวกเราหลายๆเหตุการณ์เข้ามาพร้อมๆกัน ถ้าวันนี้ใครตั้งสติไม่ทัน ก็แทบจะสติแตกหรือเป็นบ้านะครับ จิตตกไปได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำพวกเราคืออะไร ผมเคยผ่านเหตุการณ์ผ่านบทเรียนเกี่ยวกับการที่เจอวิกฤตซ้อนวิกฤตซ้อนแล้วซ้อนอีกสารพัดเรื่องราวที่ผ่านเข้ามานะครับ สิ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขวิกฤตนั้นได้คือทำอะไร สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกพวกเราเลยคือ พวกเราห้ามตื่นตูม พวกเราต้องนิ่งนะครับ ใช้เหตุและผลค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน ค่อยๆไต่ตรอง การที่พวกเราใช้ความนิ่ง มันจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำให้จิตใจเราแข็งแกร่ง มันจะทำให้เรานั้นไม่รู้สึกวิตกกังวล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราเกิดภาวะวิตกกังวล มันจะทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ผมบอกเลยนะครับ วันนี้ปัญหาประเทศไทยมันมีปัญหาศึกหลายด้านที่เข้ามาลุมเล้าประเทศไทย เพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่าไปมองแค่เรื่องของสงครามไทยกับเขมร เราต้องมองถึงเรื่องของปัญหารายได้ปัญหาค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน มองถึงเรื่องปัญหาสงครามการค้าที่โดนัลด์ทรัมป์ตั้งกำแพงภาษีที่สูงมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองหลายๆปัญหาที่เข้ามาโจมตีเข้ามากระหน่ำประเทศไทย มันจะทำให้พวกเรานั้นจะต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะรับศึกนี้หรือไม่ ในการที่จะรับศึกผมบอกแล้วประเด็นที่หนึ่งเราต้องนิ่ง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเข้ามา ให้เรานิ่งและวิเคราะห์ดูแต่ละปัญหาว่าปัญหามันคืออะไร เมื่อเรานิ่งเสร็จเราวิเคราะห์ปัญหาต่างๆเสร็จ เราจะรู้เลยว่าปัญหาแต่ละปัญหาเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่บริเวณแปลงหญ้านะครับ ภายในโคกหนองนาหน้าคอกไก่นี่นะครับ ช่วงนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนก็ค่อนข้างที่จะตกลงมาบ่อย ก็นำมาซึ่งความชุ่มชื้นนะครับ ให้กับต้นไม้ใบหญ้า ช่วงนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับในการที่จะ ขยายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยหรือต้นตะไคร้นะครับ เพราะว่าต้นตะไคร้ที่ปลูกไว้ มีเป็นจำนวนมากนะครับและมันก็สามารถที่จะคุมดินได้ดีนะครับ ก็เลยวางแผนที่จะค่อยๆมาขุดมาดายหญ้าแล้วก็ เอาต้นตะไคร้มาค่อยๆขยายพันธุ์แถวนี้นะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตของคนทำโคกหนองนานะครับ มีอะไรก็ทำไปหน้าที่การงานของแต่ละคน ชีวิตของพวกเราก็ยังต้องเดินไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้น ใครมีภารกิจอะไรก็ทำหน้าที่ตัวเองไปนะครับ และในวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปถึง ครอบครัวของผู้ที่สูญเสียนะครับที่เป็นพลเรือน จากการที่เกิดเหตุสงครามการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของเหล่าวีรบุรุษของพวกเรานะครับเหล่าทหารกล้าที่ได้ สูญเสียชีวิตในเหตุการณ์ สงครามการปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอแสดงความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ที่ต้อง ประสบเหตุนะครับ ทั้งบาดเจ็บทั้งอพยพนะครับ แล้วก็เหล่าทหารที่มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับวันนี้ก็ขอส่งความห่วงใยไปยังทุกภาคส่วนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับอยากที่จะให้ผมช่วย ให้มุมมองนะครับ ประเทศไทยในอนาคตจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสังคม เรื่องของการเมือง และเรื่องระหว่างประเทศ ก็ค่อนข้างที่จะทำให้ประเทศไทย เจอเหตุการณ์ต่างๆซ้ำเติมหลายๆเหตุการณ์เข้าด้วยกันนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังผมอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ค่อยๆตั้งสติและค่อยๆฟังในสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟัง วันนี้ถ้าพวกเราลองกลับมาวิเคราะห์ว่าประเทศไทยเราเจอศึกกี่ด้านนะครับ ที่ผ่านมาพวกเราเจอเรื่องของ เศรษฐกิจที่ตกต่ำ นักท่องเที่ยวที่หายไป ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ โรงงานอุตสาหกรรมย้ายฐานการผลิต โรงงานปิดตัวนะครับมีคนตกงานมีคนว่างงานเป็นจำนวนมาก และหลังจากนั้นก็เจอเรื่องของ คำขู่เรื่องของภาษีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ที่จะขึ้นกำแพงภาษีกับประเทศไทยถึง 36% ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ สร้างปัญหาให้กับภาคส่งออกของประเทศไทยนะครับ และเพียงไม่นานนะครับ ไม่กี่วันก็เกิดการปะทะกันในศึกสงครามระหว่างไทยกับเขมร เหตุการณ์ต่างๆมันประเดประดังเข้ามาพร้อมกัน ผมอยากจะบอกท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองคิดตามนะครับ เวลาชีวิตของพวกเราเจอปัญหาหรือเจอวิกฤต มันจะค่อนข้างที่จะมีเหตุการณ์ที่ซ้ำเติมพวกเราหลายๆเหตุการณ์เข้ามาพร้อมๆกัน ถ้าวันนี้ใครตั้งสติไม่ทัน ก็แทบจะสติแตกหรือเป็นบ้านะครับ จิตตกไปได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำพวกเราคืออะไร ผมเคยผ่านเหตุการณ์ผ่านบทเรียนเกี่ยวกับการที่เจอวิกฤตซ้อนวิกฤตซ้อนแล้วซ้อนอีกสารพัดเรื่องราวที่ผ่านเข้ามานะครับ สิ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขวิกฤตนั้นได้คือทำอะไร สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกพวกเราเลยคือ พวกเราห้ามตื่นตูม พวกเราต้องนิ่งนะครับ ใช้เหตุและผลค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน ค่อยๆไต่ตรอง การที่พวกเราใช้ความนิ่ง มันจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำให้จิตใจเราแข็งแกร่ง มันจะทำให้เรานั้นไม่รู้สึกวิตกกังวล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราเกิดภาวะวิตกกังวล มันจะทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ผมบอกเลยนะครับ วันนี้ปัญหาประเทศไทยมันมีปัญหาศึกหลายด้านที่เข้ามาลุมเล้าประเทศไทย เพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่าไปมองแค่เรื่องของสงครามไทยกับเขมร เราต้องมองถึงเรื่องของปัญหารายได้ปัญหาค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน มองถึงเรื่องปัญหาสงครามการค้าที่โดนัลด์ทรัมป์ตั้งกำแพงภาษีที่สูงมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองหลายๆปัญหาที่เข้ามาโจมตีเข้ามากระหน่ำประเทศไทย มันจะทำให้พวกเรานั้นจะต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะรับศึกนี้หรือไม่ ในการที่จะรับศึกผมบอกแล้วประเด็นที่หนึ่งเราต้องนิ่ง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเข้ามา ให้เรานิ่งและวิเคราะห์ดูแต่ละปัญหาว่าปัญหามันคืออะไร เมื่อเรานิ่งเสร็จเราวิเคราะห์ปัญหาต่างๆเสร็จ เราจะรู้เลยว่าปัญหาแต่ละปัญหาเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ที่ผ่านมาเวลาที่ผมเจอปัญหากันหน่ำมาแบบนี้ ตอนแรกผมทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ เพราะมันถูกตีมาหลายด้านมาก ปัญหาต่างๆรุมเร้าชีวิตผมจนแทบจะเอาตัวแทบไม่รอด สิ่งที่ผมเจอก็คือถ้าผมยิ่งร้อนรนมันกลับยิ่งทำลายผมซ้ำเติมผม เพราะไม่มีวิธีการในการที่จะวางแผนแก้ไขปัญหาเลย แต่หลังจากที่ผมนิ่ง ผมเริ่มใช้สติใช้ความคิด มันก็ทำให้ผมนั้นเริ่มที่จะคิดออก ประเด็นต่อมาหลังจากที่เรานิ่งและเราเริ่มที่จะจับปัญหาต่างๆ มาวางไว้ว่ามันมีกี่ปัญหา มันจะทำให้เรารู้เลยว่าปัญหาแต่ละด้านเราควรที่จะไปปรึกษาใคร เพราะปัญหาทุกปัญหาเราไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ผมก็จะเอาปัญหานี้ไปปรึกษาหลายๆคน ยกตัวอย่างเช่น ผมก็นำปัญหาหลายๆปัญหาไปปรึกษาคนที่มีความรู้ ผลสุดท้ายคนที่เขามีความรู้ในแต่ละด้านในแต่ละสาขา เขาก็จะบอกผมว่าปัญหานี้หมอต้องแก้แบบนี้ ปัญหานี้คนนี้ยื่นมือเข้ามาช่วย ปัญหานี้ให้หมอไปติดต่อประสานงานคนนั้นคนนี้ ปัญหานี้ให้หมอวางแผนชีวิตแบบนี้ให้แก้แบบนั้นแบบนี้ หลังจากนั้นเมื่อผมมีกุนซือเมื่อผมมีคนที่ให้คำแนะนำผมในแต่ละปัญหา ผมก็ค่อยๆเดินตามในสิ่งที่ กุนซือหรือคนที่ผมขอคำปรึกษาเขาให้คำแนะนำ ผมทำตามในสิ่งที่ คนที่ผมไปปรึกษาเขาแนะนำเพราะผมเชื่อมั่นในตัวเขา ถามว่าวันนี้ผมยินดีที่จะไปปรึกษา แต่ถ้าผมไม่เชื่อมั่นในที่ปรึกษาหรือกุนซือผม แล้วผมจะไปปรึกษาเขาเพื่ออะไร การที่ผมสับสน การที่ผมมีปัญหาชีวิตในช่วงที่หลาย ๆ ปัญหามันกระหน่ำผม มันทำให้ผมไม่ได้มีสติ มันทำให้ผมมองไม่ลึกซึ้ง แต่พอผมกระจายปัญหาต่างๆ ออกไปปรึกษาคนนู้นคนนี้ ออกไปปรึกษากุนซือแต่ละกุนซือ มันทำให้ทีมงานของผมแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ผม และมันก็ทำให้การแก้ไขปัญหามันราบรื่น และผลสุดท้าย ผมก็มีวิถีชีวิตที่ปกติ แต่วันนั้นถ้าผมเก็บเอาทุกเรื่องราวของปัญหา มาแก้ไขเอง มันก็คงไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ วันนั้นถ้าผมแก้ไขปัญหาด้วยตัวผมเอง โดยที่ไม่ได้มีที่ปรึกษาหรือไม่มีกุนซือ ผมไม่รู้ว่าผมจะมีวิถีชีวิตหรือสามารถที่จะมานั่งพูดหรือเล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ชมได้ฟังแบบนี้หรือไม่ และถ้าผมไม่เชื่อทีมงานไม่เชื่อที่ปรึกษาผม ผมก็ไม่รู้ว่าวิธีการที่ผมจะตัดสินใจและแก้ไขปัญหา จะดีให้กับผมเหมือนกับผมได้มีอิสรภาพที่จะมานั่งเล่ากับท่านผู้ชมวันนี้หรือไม่ ผมเชื่อทีมงานผมอย่างเต็มร้อยนะครับ ผมไม่ได้เถียงผมไม่อะไรเลย ผมปล่อยให้ทีมงานผมรันงานตามที่เขาวางแผนเลย เพราะผมคิดว่าถ้าผมไปขัดหรือไป คิดต่าง มันจะไม่ส่งผลดีต่อผมแน่นอน เพราะคนที่เขาช่วยเหลือเราเขาก็มีวิธีการมียุทธวิธีของเขา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเจอและผมได้ก้าวผ่านปัญหาต่างๆมา สิ่งที่ผมจะแนะนำพวกเราพี่น้องประชาชนคนไทยและไปถึงคนที่มีหน้าที่จะเข้ามาบริหารประเทศในอนาคต ผมอยากจะบอกพวกท่านว่า ท่านต้องมีที่ปรึกษาที่ดีที่เก่งที่มีคุณธรรมและจริยธรรม วันนี้การแก้ไขปัญหาจะต้องยืนอยู่บนความเป็นจริง ยืนอยู่บนความถูกต้อง ยืนอยู่บนข้อกฎหมาย ไม่ใช่ทำอะไรด้วยผลประโยชน์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้ยืนอยู่บนความถูกต้อง ไม่มีทางครับที่การแก้ไขปัญหานั้นจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราว่า ถ้าหากอยากจะมีวิถีชีวิตที่ดีท่านต้องทำอย่างไรนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ